สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กัดไม่ปล่อย กมธ.ปปช.จ่อเชิญวิสาร คนปูดบิ๊กตู่ แจกกล้วย ห้า ล้าน แลกโหวตไว้วางใจ เข้าชี้แจงเร็วๆนี้ เผยสุทิน ส่งข้อมูลคลิปภาพ เสียง ชักชวนสสไปรับเงิน กมธ.ที่ดิน ส่งข้อมูลให้ ดี อี เอส กรมป่าไม้ กรมที่ดิน สอบต่อที่ดิน ศรีพันวา ออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องหรือไม่นายธีรัจชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่า กมธ.ได้เริ่มตรวจสอบกรณีที่มี สสอภิปรายในที่ประชุม เมื่อวันที่ สอง กันยายน หกสี่ ระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กล่าวหาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จ่ายเงิน ห้า ล้านบาทให้สสภายในอาคารรัฐสภา เพื่อจูงใจให้ลงมติไว้วางใจ ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพพจน์ของสภานายธีรัจชัย กล่าวว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เชิญนายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย และประธานวิปฝ่ายค้าน เข้าให้ข้อมูล พบรายละเอียดเบื้องต้น มีคลิปภาพและเสียง เป็นการชักชวนสสให้เข้าไปรับเงิน ห้า ล้านบาท ทั้งนี้รายละเอียดเชิงลึกยังไม่ขอเปิดเผย นายธีรัจชัย กล่าวว่าสำหรับการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว กมธ.ได้เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งสสพรรคพลังประชารัฐ เช่น นางสาวจอมขวัญ กลับบ้านเกาะ สสสมุทรสาคร นางวันเพ็ญ พร้อมพัฒน์ สสเพชรบูรณ์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลัง และสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงพันตำรวจเอกธนานันวิทย์ ศรีบุญเรือง รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครสวรรค์ ให้ข้อเท็จจริงและรายละเอียดต่อกมธ.อีกครั้งในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ โดยจะให้ผู้ที่ถูกเชิญเข้าให้รายละเอียดนั้นชี้แจงทีละคน อย่างไรก็ตาม กมธ.จะเชิญนายวิสารเตชะธีราวัฒน์ สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย ผู้ที่อภิปรายว่ามีการแจกเงินมาให้ข้อมูลและรายละเอียด ซึ่งอาจจะเป็นปลายเดือนตุลาคม หรือต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ และที่รัฐสภานายอภิชาติ ศิริสุนทร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร แถลงถึงความคืบหน้าของการถือครองที่ดินของโรงแรมศรีพันวาที่จังหวัดภูเก็ตว่ากมธ.ได้เชิญตัวแทนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ กรมป่าไม้และกรมที่ดินมาให้ข้อเท็จจริง โดยกมธ.มีข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ซึ่งตรงกับ ดี เอส ไอ คือเรื่องของพื้นที่ ซึ่งไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์ โดยมีการตรวจสอบแผนที่ แอล จ็ดศูนย์แปด ซึ่งเป็นแผนที่ทหารพบว่าในช่วงที่มีการออกเอกสารสิทธิ์พื้นที่ดังกล่าวยังเป็นพื้นที่ป่าทั้งแปลงไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์ซึ่งข้อมูลระหว่างกมธ.และ ดี เอส ไอ ถือว่าตรงกันโดยทางกมธ.เห็นว่าควรตรวจสอบเพิ่มเติม นอกจากนี้กมธ.จะส่งข้อมูลให้ ดี เอส ไอ เพื่อสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมคือวิธีการครอบครองที่ดิน สคหนึ่งที่นำมาออกเอกสารสิทธิ์มีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับเอกสารสิทธิ์ที่ออกใหม่ซึ่งหมายความว่าสคหนึ่งที่นำมาออกเป็นเอกสารสิทธิ์อาจจะเป็นสคหนึ่งที่ไม่ตรงจุดนอกจากนั้นยังมีเรื่องของตัวสคกับเอกสารสิทธิ์ที่ออกมาใหม่นั้นรูปแปลงไม่ตรงกันและมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไม่ตรงกับสคเดิมรวมถึงมีเนื้อที่ที่เพิ่มไปมากกว่าครึ่งของสคเดิมที่มีอยู่จึงต้องการที่จะให้ทาง ดี เอส ไอ สอบเพิ่มเติมนายอภิชาติกล่าวต่อว่าส่วนตัวแทนกรมป่าไม้ได้ชี้แจงว่าจะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวนหนึ่งแปลงตามที่ ดี เอส ไอ ได้ทำหนังสือไปถึงกรมป่าไม้ที่มีสภาพเป็นสระน้ำหากไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดงก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งประเด็นการครอบครองพื้นที่ป่าทั้งหมดว่าเป็นพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือไม่รวมถึงชี้แจงว่ายังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบโดยอ้างว่าอยู่ระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเจ้าหน้าที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ ฉะนั้นทางกมธ.จะส่งเรื่องนี้ให้ทางกรมป่าไม้ตรวจสอบว่าเป็นพื้นที่ตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือไม่ ซึ่งทางกมธ.เห็นว่าควรจะต้องมีการตั้งกรรมการในระดับส่วนกลางลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ทุกแปลงว่าเป็นไปตามที่ ดี เอส ไอ และกมธ.เสนอหรือไม่ว่าเป็นป่าตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ส่วนกรมที่ดินยืนยันว่าได้สั่งการให้สำนักงานในระดับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไปตรวจสอบแล้วแต่ทางกมธ.ไม่เชื่อว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงถูกต้องสมบูรณ์ดังนั้นกมธ.จึงเห็นควรว่าจะต้องตั้งกรรมการจากส่วนกลางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าถูกต้องหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ